คู่เลขมงคลเบอร์โทรศัพท์ที่มีความหมายดี ส่งเสริมผู้ใช้ให้โชคดีร่ำรวยเงินทอง วิธีดูเลขคู่คือ ดูจากเลขท้าย7ตัวของเบอร์โทรศัพท์จับคู่ทั้งหมดได้6คู่ คู่เลขที่เป็นมงคลและมีความหมายดีมีดังนี้ เลขคู่มงคล14หรือ41เข้าหาผู้ใหญ่ง่าย ได้รับความเมตตาน่าเชื่อถือ คู่เลขมงคล15หรือ51รักความยุติธรรมชอบสังคม ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เลขคู่มงคล16หรือ61วางแผนดี ระวังตัวดี ดีอย่างช้าๆและมั่นคง คู่เลขมงคล19หรือ91เป็นผู้นำรสนิยมดีทันยุคทันสมัย เลขคู่มงคล23หรือ32ตรงไปตรงมาเสน่ห์แรง เลขคู่มงคล24หรือ42เจรจาดีเงินคล่องประสานงานดีมาก เลขคู่มงคล25หรือ52บุคลิกดีผู้ชายใช้ทำให้นารีอุปถัมภ์ เลขคู่มงคล26หรือ62มีเสน่ห์ทางคำพูดรสนิยมสูง เลขคู่มงคล29หรือ92ไหวพริบดีแต่งตัวเก่งงานแสดงศิลปะ คู่เลขมงคล35หรือ53มีอำนาจบารมีการงานดีปกครองคนดี คู่เลขมงคล36หรือ63ตรงไปตรงมาเจ้าเสน่ห์รายได้ดีชอบเดินทาง คู่เลขมงคล39หรือ93เหมาะกับการแข่งขันชอบเรื่องตื่นเต้น คู่เลขมงคล44อัธยาศัยดีเรียนรู้เร็วฉลาดมีไหวพริบ คู่เลขมงคล45หรือ54เลขปัญญาน่าเชื่อถือผู้ใหญ่เมตตารวย คู่เลขมงคล46หรือ64ร่าเริงสนุกหาเงินได้หลายทางการเงินดี คู่เลขมงคล47หรือ74อดทนทำงานหนักได้ดีตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริง คู่เลขมงคล49หรือ94คิดเร็วทำเร็วติดต่องานต่างประเทศดีมาก คู่เลขมงคล55มีความสุขมีเหตุผลใจเย็นชีวิตรุ่งโรจน์สดใส คู่เลขมงคล56หรือ65ความรักการเงินดีมากโอกาสดีๆเข้ามาบ่อย เลขคู่มงคล59หรือ95มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เมตตาล้ำสมัย เลขคู่มงคล 66 เสน่ห์ดีมากหาเงินเก่งใช้คล่องเจ้าสำราญ เลขคู่มงคล 6996 รสนิยมดีหาเงินง่ายมีเสน่ห์รักเพื่อนฝูง เลขคู่มงคล 78 หรือ 87 เป็นคนลุยรักเพื่อนเพื่อนมากปกครองคนได้ เลขคู่มงคล 79 หรือ 97 มองการไกลแปลกใหม่วิสัยทัศน์ดีเยี่ยม เลขคู่มงคล 89 หรือ 98 เจ้าระเบียบมีอำนาจใจกว้างมีน้ำใจและใจใหญ่ เลขคู่มงคล 99 ชอบศึกษาค้นคว้ามักเจอเรื่องปาฏิหาริย์บ่อยๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม